2 อาทิตย์ถั่วแล้วติดแล้วค่ะทุกคนมาดูเลยจ้านี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องป้าอ้วนค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาทุกคนมาปลูกถั่วฝักยาวกันค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเมล็ดพันธุ์ค่ะของถั่วฝักยาวค่ะ ถาดเพาะค่ะ มีดค่ะ แล้วก็ดินเพาะผักนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถดูวันเดือนปีผลิตนะคะด้วยเนาะแล้วก็วันเดือนปีสิ้นอายุพันธุ์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าของป้าอ้วนเนี่ย สิ้นอายุพันธุ์วันที่ 30 เดือน 9 2564 นั่นเองนะคะทุกคน เนาะแล้วก็ปีนี้เป็นปี 2563 ดังนั้นก็ยังไม่ได้หมดอายุนะคะทุกคนนะคะก็ซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนนะก็อย่าลืมดูวันเดือนปีสิ้นอายุ พันธุ์ด้วยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะซื้อแค่ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนนะถาดเพาะนะคะทุกคน มีจำนวนทั้งหมด 100 หลุมนั่นเองนะคะทุกคนราคาไม่แพงนะคะแค่ 25 บาทค่ะ ดินเพาะ 20 บาทค่ะแล้วก็ใช้มีดด้วยนะคะทุกคน วิธีการนะคะ เราก็จะมาเพาะเมล็ดก่อนนะคะทุกคน ตัดเลยค่ะ เทใส่เลยนะคะทุกคนใส่ถาดเลยจ้า ตอนนี้ได้ใส่ดินไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะนำเมล็ด ของถั่วฝักยาวเนี่ยหยอดเข้าไปในดินนะคะในหลุมนะทุกคนนะ อุ๊ย นี่เลยค่ะทุกคน ดินเราก็จะแฉะๆนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ หยอดเข้าไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าอ้วนขอตัวหยอด เมล็ดถั่วก่อนนะคะทุกคนสักครู่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ป้าอ้วนได้เอาเมล็ดถั่วฝักยาวหยอดเข้าไปในหลุมแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า เมล็ดเขาเนี่ย น่าจะไม่ถึง100 เม็ดนะคะดังนั้น เขาก็จะ เหลือพื้นที่ที่ยังใช้ ใส่หลุมไม่หมดนะคะก็จะเหลือ3แถวแล้วก็ อีกสัก5หลุมอย่างเงี้ยค่ะด้านนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะคะแค่ตั้งแต่นี้มานี่นะคะทุกคนถ้ามันไม่เกิดก็ไม่ต้องตกใจนะแล้วก็คือใส่ เมล็ดมันหมดก่อนหลุมนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าเมล็ดถั่วฝักยาวของเราเนี่ยจะเกิดดีไหมนะคะทุกคนสักครู่ค่ะ ก่อนที่จะทำแปลงเราต้องมาดายหญ้าให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน และหญ้าที่ได้เนี่ยป้าอ้วนไม่ได้ทิ้งนะคะ เอามาทำปุ๋ยให้ต้นกล้วยค่ะ ใช้จอบขุดทำแปลงเลยค่ะทุกคน ใช้คาดตีดินให้แตกค่ะ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกเลยค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ แล้วนำคาดนะคะ มาเกลี่ยปุ๋ยให้ทั่วถึงทั้งแปลงเลยค่ะ แล้วก็มีเศษหญ้าก็เก็บออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนำไม้มาจิ้มเป็นหลุมนะคะป้าอ้วนก็ จะจิ้มระยะห่างประมาณ 50 เซนต่อ 1 หลุมค่ะ แล้วนำต้นกล้านะคะ เอามาลงหลุมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะคะ ป้าอ้วนเจอปัญหาคือเวลาตักขึ้นมาเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เขาก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนำลงหลุมที่เราเจาะไว้เมื่อสักครู่นะคะ ทุกคน ค่อยๆจับเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นเขายังไม่แข็งแรงค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน จำนวนต้นที่ใส่จะใส่ 1-2 ต้นก็ได้นะคะ แต่บางหลุมต้นไหนที่ไม่แข็งแรงป้าอ้วนก็จะใส่ทั้งหมด 2 ต้นเลยนะคะ ทุกคน พอเสร็จแล้วก็จะนำแกลบนะคะ ทุกคน แกลบนี้จะเป็นแกลบที่เก่าแล้วนะคะ เอามากลบหน้าดินนะคะ เราจะไม่นิยมใช้แกลบใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวล่อมดนะคะ เสร็จแล้วรดน้ำนะคะ ทุกคน รดก็พอให้ชุ่มนะคะ ไม่ต้องแฉะนะคะ ทุกคน 2 อาทิตย์ถั่วเราติดแล้วค่ะทุกคน มาดูเลยจ้า นี่เลยนะคะ เขายอดของเขาจะเลื้อยออกมานะคะ ตอนนี้คือถึงเวลาที่จะทำค้างแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมไปดู EP หน้านะคะทุกคน ป้าอ้วนจะทำค้างนะคะ ว่ามีวิธีทำยังไง ทำแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคนที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ